สวัสดีครับ พบกับเซลล์อุ้มโตโยต้าโคราช 1988 นะครับ วันนี้จะพามาชมบูธของโตโยต้าโคราช 1988 นะครับ จัดงานมอเตอร์โชว์นะครับวันที่ 4-12 นะครับธันวาคมนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าวันนี้นำรถอะไรมาโชว์บ้างนะครับ เชิญด้านนี้ครับ คันแรกเลยนะครับจะเป็นตัวยาริสนะครับตัวสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 609,000 บาทนะครับ แต่งให้ลูกค้าแบบตามนี้เลยนะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาแวะชมกันที่บูธได้นะครับ ครับผม คันนี้ชุดแต่งเป็นของฟาติโน่นะครับ ตัวยาริสคันสีแดง ครับ ใส่ชุดแต่งฟาติโน่แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของ กรอบกระจกตัวด้านข้างนะครับ เป็นลายเคปลาคาร์บอนนะครับ แล้วก็มือเปิดเคปลาคาร์บอน GR Sport นะครับ แต่งให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมามาชมกันคันนี้นะครับ เป็นตัว A-Tip NT นะครับผม A-Tip NT คันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ก็จะเปลี่ยนในส่วนของล้อแม็กนะครับ เป็นขอบ 15 นะครับผม เปลี่ยนตัว มือเปิดนะครับ เป็นสีดำนะครับดำเงานะครับ ให้รถดูสวยงามดูมีมิติอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปชมอีกคันหนึ่งกัน วันนี้ รุ่นที่ ขายดีที่สุดนะครับ ในกลุ่ม PPV นะครับ ก็จะเป็นตัว Fortuner นะครับผม ตัวนี้จะเป็น 2.4V นะครับ แล้วก็มีการแปลงในส่วนของกระจังหน้าเป็นในส่วนของ GR Sport นะครับ เปลี่ยนใส่ฝากระโปรงนะครับคาร์บอนมอนซ่านะครับ อันนี้ฝากระโปรงคาร์บอนมอนซ่า ครับผม เขี้ยวตัวนี้เป็นเขี้ยวดำเงาครับผม แล้วก็ตัวชิ้นชายล่างเนี่ย เป็นของ GR Sport นะครับ คันนี้ใส่ยางนะครับผม ขอบ 18 นะครับ ล้อ TE นะครับ SUV นะครับ ก็จะมีการโหลดหน้าหลังลงนิดนึงนะครับ ครับผมเป็นแต่งแบบแนวสไตล์ซิ่งๆนะครับผม ก็เป็น PPV นะครับ แต่งให้เหมือนกับ SUV นะครับ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับผม ก็สามารถเข้ามาชมกันได้ที่บูธมอเตอร์โชว์นะครับของ โตโยต้าโคราช 1988 นะครับ สำนักงานใหญ่นะครับ ในส่วนของบูธโตโยต้านะครับ ก็จะมี โตโยต้าโคราช 1988 ที่เดียวนะครับ ที่ขึ้นงานมอเตอร์โชว์นะครับ เดี๋ยวมาชมคันด้านนี้กันต่อนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว Revo 2.4 4 ประตูนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นฮิตอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ขายดีมากๆครับ รุ่นนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 692,000 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ได้ในส่วนของล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ลายเวลนะครับ โหลดหลังลงนิดนึงครับผม แล้วก็คันนี้ <laughs> เปลี่ยนใส่ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam LED นะครับ แล้วก็แปลงหน้าเป็นตัว GR Sport ให้นะครับ กรอบตัวเนี้ยเดิมจะเป็นสีโครเมียมนะครับ คันนี้ก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวมาชมกันอีกคันหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น Revo Prerunner นะครับผมตัวรุ่นยกสูง Entry เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ 717,000 บาทสีขาวนะครับ เปลี่ยนในส่วนของล้อแม็กขอบ 20 นะครับ ยางออฟโรดนะครับ แล้วก็มีการยกหน้ากับยกหลังขึ้นด้วยนะครับ คันนี้คือแต่งให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถาม หรือว่าแวะมาชมที่บูธได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกก็โทรติดต่อหาอุ้มได้ครับผม เดี๋ยวคุยกันทางไลน์หรือว่าโทรมาติดต่อสอบถามอยากได้รุ่นไหน ชอบเป็นในส่วนของ Yaris ATIV Fortuner นะครับ หรือจะเป็น Revo นะครับ ตัวเตี้ยแล้วก็ตัวยกสูงนะครับ ก็สามารถสอบถามกันมาได้ครับ ขอบคุณครับ